มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนสพัฒจอมขวัญถามตรงๆ เตรียมย้ายช่องไม่ต่อสัญญาช่องเดิม หลังจากมีข่าวว่าจะมีพิธีกรข่าวหญิงที่หมดสัญญา และจะไม่ต่อสัญญากับช่องเดิม โดยกระซิบข่าวเมาว่า เธอคนนั้นกำลังเจรจากับช่องใหม่มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ในที่สุดก็มีข่าวล่าสุดออกมาว่า ผังรายการใหม่ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของช่องไทยรัฐทีวี ไม่มีรายการข่าวแนวฮาร์ดทอล์กถามตรงๆ ที่มีจอมขวัญเหล่าเพชร พิธีกรข่าวสาวชื่อดังของช่องอีกแล้ว รายการถามตรงๆออกอากาศเป็นประจำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกา ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่องไทยรัฐทีวี เป็นหนึ่งในรายการประเภทฮาร์ดทอล์กที่ได้รับความนิยมสูงรายการหนึ่ง โดยเฉพาะแนวข่าวการเมือง โดยเฉพาะในช่วงการชุมนุมที่ผ่านมา จะมีคนในข่าวสองขั้วมารัววาทะดีเบตกันแบบมันหยด คนชมตั้งตารอชมตั้งแต่ทราบรายชื่อแขกรับเชิญ และมีรีรันในช่วงดึกของทุกวัน เรตติ้งตอนล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม ได้เรตติ้ง ศูนย์จุดสองสี่เจ็ด แต่ช่วงรีรันเวลาราว ห้าทุ่ม ได้เรตติ้ง ศูนย์จุดสี่หกสาม จอมขวัญเริ่มต้นในสายงานผู้ประกาศข่าวที่เติบโตมาจากช่องเนชั่นทีวีกว่า สิบสาม ปี ย้ายช่องครั้งแรกมาทำสัญญากับช่องไทยรัฐที่จัดรายการข่าวแนวฮาร์ดทอล์กถามตรงๆตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า อยู่กับไทยรัฐทีวีรวม หก ปี และเมื่อหมดอายุสัญญา เธอเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับช่องไทยรัฐทีวี ทั้งนี้มีข่าวเรื่องการเจรจาเรื่องสัญญากันมาตั้งแต่ช่วงไตรมาสสามในปีนี้ โดยนโยบายของช่องต้องการสัญญาระยะยาวมากกับผู้ประกาศข่าวทุกคน ในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าไม่ต่อสัญญา มีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่า จอมขวัญได้เจรจากับหลายๆช่อง ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะไปช่องวาไรตี้เกมโชว์เด่นช่องหนึ่ง ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ